สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Roblox นะฮะ ใน map ที่มีชื่อว่า Barry's Prison Run First Person Obby โดยในเกมนี้นะฮะเราจะต้องหนีจากตำรวจ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อที่จะหนีออกจากคุกนี้ให้ได้นะฮะ โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่กันในคุกแล้ว ดูหน้าเรา มีตำรวจ โห ตัวยังใหญ่เลย ดูเห็นไหม ดูพุง <laughs> พุงยื่นออกมาด้วย นี่ โอ้โห เราติดอยู่ในคุก เราต้องออกไปแล้ว โอ้โห มีระดับให้เลือกด้วย เอา easy กับ hard ใช่ไหม เราเลือก easy กัน โอ้โห นี่ไงคุณตำรวจ ตัวยังใหญ่เลย โอ้โห เราจะไปได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เราโดนขังอยู่นะฮะ เราต้องหาทางออก นี่ตามลูกศรเขาให้บอกให้ไปทางนี้ โอเค อ่ะ เพื่อนหายไปแล้ว โอ้โห ไป โอ้ยนี่มีเพื่อนแหกคุกมาด้วย โอ้ย นี่มาเปิดยากนะเนี่ย เปิดยากเปิดเย็น ไป เริ่มต้นการ obby ข้างล่างเป็นหนามนะฮะ เราต้องอย่าตก ต้องอย่าตก ไป อันนี้ให้กดสวิตช์ อ๋อ โอเค ไป เอาเพื่อน โอ้โห ตกลงไปเลย ข้างล่างเป็นหนามอีกแล้ว อืม เร็วเพื่อน เร็วเพื่อน โอ้ ตรงนี้มีประแจ อ๋อ ใช้ทุบตรงนี้ โอเค โอ้โห เราเจอคุณตำรวจอีกแล้ว โอ้โห ดู เดินว่อนเลย เดินว่อนเลย ตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไร ไปเลย เราต้องวิ่งหนีแน่เลย นั่น นั่น มันมาแล้ว มันมาแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้ย ไม่มอง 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 อุ้ย โอ้ย รอด ยังดีนะคุณตำรวจยังเดินช้าอยู่ ไป ตรงนี้มีเพื่อน เพื่อนก็เพิ่งมา โอเค เดี๋ยวนะ ต้องไปทางไหน อ๋อ นั่นไง เหมือนเห็นจะเป็นสวิตช์ตรงนั้น เชื่อมไปกับทางออกตรงนู้น อ๋อ แปลว่าเราต้องลงไปกดสวิตช์ โอ้โห เราต้องลงไปแล้วก็ไปเจอตำรวจอีก โอ้โห จังหวะนี้แหละ ลงไปเลยแล้วก็กด แล้วก็หนีเลย ไม่มองแล้ว ไม่มองเลย อย่ามอง ไม่มองข้างหลัง วิ่งหน้าตรง อุ้ย อ้อย เรียบร้อย โอ้โห มาไม่ได้ เฮ้ย หวัดดี หวัดดี โอ้โห ตกอีก อือหือ เกือบจะได้ไปแล้วเชียวมาตก โอ้ย ตกใกล้ด้วยนะ โอ้ย รอดแล้ว รอดแล้ว รอบนี้ต้องอย่าพลาด รอบนี้ต้องอย่าพลาดละ ไป อาทิตย์ อ่า นี่แหละ นี่ ประตูทางออกเปิดแล้ว ไปนะเพื่อน ไป ต้องลงไปข้างล่าง อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนะฮะ ประตูนี้เข้าไม่ได้ ไปไม่ได้ ตรงนี้เป็นห้อง ห้องน้ำ โอ้โห แล้วอะไรเนี่ย แล้วใครเข้าห้องน้ำแล้วไม่ลาดเนี่ย โอ้โห กินหึ่งเลย อันนี้ต้องขุด อ๋อ ไป เราไปขุด ขุด ขุด อ่ะ โอเค อันนี้เป็นอะไร อุ้ย ตรงนี้เป็นลาวานะฮะ เป็น Obby ปลากัว ปลากัว ข้างล่างเป็นลาวา อย่าให้ตก อืม อ่ะ อ่ะฮะ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้เป็นสะพาน พานกระจก มีไม้แตกด้วย ไม้แตกยืนนานไม่ได้ โอ้ย ยืนนานไม่ได้ตก โอ้โห ตรงนี้มีหนาม อ๋อ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ ลูกบอลกิ้ง โอเค ไปเลย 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 ต้องระวังนะฮะ อย่าให้บอลมันมาทับเราได้ไม่งั้น แบนเลย ไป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  โอเค ทันพอดี มาแล้ว ไป รอบสุดท้าย ถึงยัง เราถึงแล้ว ตรงนี้เราต้องขึ้นบันไดไป เจอกับอะไร อุ้ย เจอตำรวจอีกแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย เราต้องไปไหน โอเค เราไปแล้ว ไปทางไหน ไปไหน ไปทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ย มี quest ให้ทำ เอ้ย อย่าโดน โอ้ย มาแล้ว รอบนี้จับไม่ได้แน่นอน รอบนี้จับไม่ได้แน่นอน นี่ ตำรวจขึ้นมาได้ไหม ไม่ได้ โอ้ย เดินติด เดินติด <laughs> ไป แล้วก็ไปยาวๆเลย เอ๊ะ อืม โอเค โอ้ ตรงนี้เป็นเหมือนกรงเอาไว้แขวนนะฮะ แขวนนักโทษ มันอยู่ในปราสาท ตรงนี้ทางไปไม่ได้ โอเค แล้วก็ไปต่อเลย อุ้ย ตรงนี้เป็นลิฟต์ เป็นลิฟต์นะฮะ ขึ้นไปข้างบน โอ้โห เป็น speedrun ไปเลย โอ้ ชอบมากนะฮะ speedrun ของ map ของคนนี้ เขาทำออกมาดีมาก เล่นกี่รอบก็แบบง่ายหมดเลย ง่ายมากนะฮะ เกมเขาทำง่ายๆ เล่นง่ายๆเลย โอ้โห ไป อ๋อเนี่ยรู้แล้วบันไดจะทำอะไร วันนี้มีทางออก ออกได้ไหม โอ้ออกไม่ได้ ไม่ต้องใช้บันได อ๋อนี่ไงใช้บันไดขึ้นไป อ่ะวางตรงนี้ ขึ้นไปได้ โอเค อือฮึ ไม่มีใครตามมา ลืมไป โอ้โห เป็นพัดลมยักษ์ แล้วดูลื่นมาก ไปไม่ได้ มันไปได้นะเนี่ยแต่ว่า มันช้า โอ้ย มันจะตกลงไปได้ ตกไปด้วยหนามแทงเลย ขึ้นมาข้างบนมีอะไร อ๋อ มีปลากูขึ้นไปข้างบน เอ๊บอย่าให้ตก อุ้ย อย่าตก อย่าตก โอเค โอเค รอบนี้ ไปได้สักที อ่ะ โอเค ขึ้นไปข้างบน ข้างบนมีอะไร โอ้ยเนี่ยเจอเพื่อน close close the valve ปิดวาล์วอ๋อ อ๋อนั่นไง นู่นนู่นนู่น สีแดงแดง อือฮึ เรียบร้อยอันที่หนึ่ง อ๋อเนี่ยตรงนี้เป็นทางที่เรามา อ่ะวิเนี่ยอันที่สองนู่นตรงนู่น อันที่สองเรียบร้อย ต่อไปเหลืออันสุดท้ายละ อันสุดท้ายเหมือนเห็นอยู่น่าจะอยู่ข้างบน เออนี่ไงเจอแล้ว อันที่สามโอ้ยค่อยๆไป โอเค เรียบร้อย คืออะไรตรงนี้ มีพัดลมตัวยักษ์ ไปไหนอ๋อ speedrun อีกแล้ว อาชึบโอ้ย speedrun โอ้ยมีอีก ไป เอ๊ะ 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 เรียบร้อย ขึ้นไปข้างบน ข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไร ข้างบนมีอะไร พัดลมตัวยักษ์ขึ้นไปข้างบน อ๋อนี่นี่เข้าไปในนี้ ชึบโอ้ตก เอาไม่ไม่ไม่โอ้ย โอเครับ โอเค โอเคได้แล้ว เฮ้ย มาถึงตรงเป็นห้องครัวแล้วนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวในคลิปนี้พอแค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ต่อไปนะฮะ เหลืออีกนิดเดียว แบบนี้ก็จะจบละครับ สำหรับในวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บายบาย